ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานประวัติศาสตร์ปายแล้ว ร้อนไหม
ร้อน
ประมาณ
ร้อนมาก
แดดแรงมากเนอะ
ตอนนี้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะจัดการธุรกรรมทางการเงินอยู่
<laughs> หาของกินกันแล้วก็เดี๋ยวจะแวะเข้าที่พัก
นี่อยู่
โป่งน้ำร้อนท่าปายเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำร้อนกัน
เข้าไปทางนี้เข้าไปทางนี้
เข้าตรงนี้อ่ะไป
จ่ายตังค่าเข้าอุทยาน
ละ50รถคันละ30
ถ้าใครจะมาเที่ยวน้ำพุร้อนที่เนี่ย ก็คือว่าสามารถที่จะมาแวะที่นี่ก่อนที่จะไปถึงห้วยน้ำดัง แล้วก็จ่ายค่าเข้าอุทยานทีเดียวก็
อ๋อก็เอาเต็นท์มากางอย่างนี้ได้อาบน้ำพุร้อนเลย
หรือจะไปนอนห้วยน้ำดังก็ได้ บ่อน้ำพุร้อนที่เขามาลวกไข่กัน ตอนนี้เราไม่มีไข่ไก่ มีแต่ไข่คน ร้อนประมาณ 80 ถึง 100 องศาเซลเซียสเลย
ไม่กิน
ร้อนเกินไปบ้างหรือยังไง
เอาร้อนอยู่
เฮ้ยแต่ร้อนขนาดนี้ตะไคร่มันขึ้นได้เหรอวะ
น่าจะมีช่วงเย็นมั้งเพราะอากาศมันเย็น
โอ้โห
นั่ง
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านจ่าโบ่ เมื่อเช้าออกมาจากปาย 5:30ใช่ไหมตื่นกันตั้งแต่ตี
ใช่
4:30 ขับมาถึงนี่
ขับรถด้วยความมืด
6:30ประมาณ 6:30เจอวิวสวยๆ
คุ้มค่า
เดี๋ยวจะให้ดูวิว สุดยอดเลย
วิทยากรแนะนำมาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่นี่ครับผมถ้ำปลานะครับ
ค่ะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
เราจะเดินทางใช่
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เราจะเดินทางไปที่ปางอุ๋งก่อนแล้วก็
เอ้ย แน่ใจเหรอ
ใช่ไหม
นี่แล้วก็ขึ้นนี่ไปนี่เลยนี่
เนี่ยนะ
มานี่สองบะสองอย่างนี้สอง
ใช่
มันตักวางตองตกผักอะไรพวกนี้ใช่ไหมปางไป
อย่างนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันมึงไปนี่ให้ได้ก่อนเถอะ
เนี่ย มาเที่ยว
นี่ด้านหน้าจะมีอาหารปลาแบบนี้คุณยายเขาจะขายอาหารปลาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้อาหารปลากันปลาที่นี่เป็นเวจิเทเรียน กินมังสวิรัติ
ถึงแล้วถ้ำปลา เอายืนนิ่งอยู่
มันไม่ใช่ถ้ำอ่ะ
มันอาจจะมีถ้ำอยู่ข้างในไง ไป
แล้วในถ้ำมีอะไรไหม
ฮะ ก็อาจจะมีปลาไง ไปให้อาหารปลา
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ มีแต่ปลาที่เข้าไปได้ คนเข้าไม่ได้ยืนดูอยู่ข้างนอกอย่างเดียว มีปลาให้อาหารให้ด้วย ประเด็นคือถ้ำปลาก็คือถ้ำ
ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นไป ปางอุ๋ง
อุ๋งอุ๋ง แดดร้อนมาก ตอนนี้อยู่ที่ปางอุ๋งนะครับ ตอนขับรถขึ้นมา ตอนแรกทางกว้างดีมากเลย ขับไปขับมาชักจะแคบ <laughs> ถ้าใครเคยไปอะไรนะ ดอยสุเทพ
ดอยปุย ขึ้นไปดอยปุย
ดอยปุยดอยปุย มันก็ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันก็กว้างกว่าหน่อย มันก็โอเค รถเก๋งขึ้นได้แน่นอน confirm ขับรถเก๋งขึ้นมาสบายมาก เครื่อง 1,500 สบายๆเลย
บรรยากาศแบบคุ้มค่าเนอะ
บรรยากาศก็ดี ตอนนี้เจอหงส์2ตัวแล้ว เมื่อกี้เจอตัวเดียว ตอนนี้กำลังหาหงส์สีดำอยู่
มันไกลมาก ซึ่งเราไม่สามารถซูมไปได้
มันกำลังมุดเล่นน้ำกันอย่างเมามัน
พรุ่งนี้เช้าอ่ะ น่าจะได้เห็นกัน เดี๋ยวถ้าเห็นจะถ่ายรูป
นะ
จะอินเสิร์ตภาพมาอีกทีนึง เรามากางเต็นท์กันที่ปางอุ๋งแล้ว เกิดเหตุการณ์ เปาญี่ปุ่นหาย <laughs> เจอที่ไหน เขาหวังดีเขาเก็บมาให้ไง
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าของใคร
ของใครไม่รู้ตัวใหญ่มากเลยเหมาะกับการขายลูกชิ้นมาก
แล้ว ทำไมไม่บอกว่าของเรา
เขาถามว่าใช่ป่ะบอกไม่ใช่ครับ
ไม่กูไม่อยากเลี้ยวขนาดนั้น
นี่เจอแล้ว
อ่ะกูแล้ว
ดูสภาพความเป็นอยู่วันนี้
สภาพความเป็นอยู่วันนี้ก็ดูดีนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับผม
หนาวชิบหาย ตั้งนี่ก่อน
เห็นหงส์ยังมี2ตัว
ไหนอะ
สีขาว มีสีดำด้วย เดี๋ยวหาสีดำ
เดี๋ยวกูปูนี่แป๊บนึงนะแพ้
เดี๋ยวเราจะไป
ถือเสื้อ
นั่งแพก่อน เรากำลังจะเดินทางไปหมู่บ้านรักไทย ดีมากตอนเช้า สรุปเราตัดสินใจเปลี่ยนแผนจากทีแรกเราคิดว่าวันนี้เราจะไปนอนที่อะไรนะ
ห้วยน้ำดัง
อุทยานห้วยน้ำดัง แต่ว่าเราตัดสินใจนอนที่นี่อีกคืนดีกว่าเพราะว่าปีที่แล้วตัดสินใจมาแล้วปีนึงแต่และปีนี้ก็ได้มาแล้วดูเหมือนมันจะมายากมากเลยขอตัดสินใจอยู่อีกสักคืนดีกว่าเก็บบรรยากาศอากาศโคตรดี
อะไรตัดสินใจจังเลย
อากาศโคตรดี ตอนนี้อยู่ รีวายรีสอร์ทรักไทย ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดัง ให้ดูแดดก่อน เห็นแดดไหมแดดเปรี้ยงแดดร้อนมาก แต่พอเข้าร่มแล้ว โคตรหนาว อากาศสุดยอดดี น้ำหนาวอย่างกับแบบ เหมือนเปิดออกมาจากช่องฟรีซ <laughs> น้ำเย็นแช่เย็นออกมาอาบน้ำตัวชาไปหมดเลย ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้วลมอย่างแรงกางเต็นท์ยากมาก เนาะคืนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงเห็นว่าลมแรงทั้งคืนเลย